กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงกับป้าโตพี่น้องเอ้ย มาไกลพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่พี่น้องเอ้ย อ่ามาอยู่บ้านนครศรีเมืองนครเพ็ง แขวงสาละวันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ เป็น เคสแรก ที่บ่เตียง ข้ามแขวงมาฮอด แขวงสาละวันพี่น้องเอ้ยปกติอยู่แต่แขวงสะหวันนะเขต เต็มที่ก็ไปแถวแขวงคำม่วนเนาะ อ่าแถวท่าแขกพี่น้องเอ้ยแต่นี่มาไกลแฮงพอสมควร พอดีบ่เตียงเอาปลากระป๋องมาให้ อ่าแม่คนหนึ่งนั่นแหละอยู่ในบ้านนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลย อ่าแนะนำมาเนาะ เอ่อมีครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็ทุกข์ยากปากหมองว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า บ่มีกินบ่มีอยากว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรือนบ้านช่องก็หลังน้อยๆประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ลูกดกพร้อมว่าลูกสี่คนห้าคนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป๊าโตไปเดี๋ยวสอบถามเบิ่งเพิ่นก่อนความเป็นไปเป็นมาเป็นไปแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครอบครัวเรือนชานอยู่กันแบบใดเนาะ โอ้อยู่กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดยป้าสบายดีเด้อเอ้ย สบายดีล่ะป้าลูกเบิดบ่นี่
โดย
ป้าโธ่ใส่คือว่าห้าคน
หาคนไปกับพ่อใหญ่ไปช่วยเวียกพ่อใหญ่อยู่สวน
โอ้ไปช่วยเวียก
โดย
เพิ่นใหญ่แล้วบ่เพิ่นฮะ
สิบสามปี
อ๋อผู้หญิงบ่หรือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้ช่วยเวียกได้ได้ส่ำนั้นเนาะ
โดย
อ่าๆโดยโดยอ่ะขออนุญาตเด้อเด้อเดี๋ยวหนีบไมค์หน่อยหนึ่ง โอเค อ่าอันน่ะขออนุญาตถามชื่อเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อบึ้ง
ชื่อบึงอายุจักปีละ
โดย สามสิบสี่ปี
สามสิบสี่ปีเนาะ
โดย
อ่ามีลูกห้าคน
โดย
ป๊อใช้บัตรผัวไปใช้ซะ
ผัวเพิ่นไปเฮ็ดเวียกรับจ้าง
อืมไปเช้าเย็นกลับบ่
ไปประมาณสามสี่มื้อกลับเทื่อหนึ่ง
โอ้อยู่ไสไปไกลแฮงนี่บ่เอ้ย
ก็สามสี่หมู่บ้านพู้นแหล้วไป ไปบ้านด่านน้อยบ้านเพิ่นพู้น
อืม
บ้านพ่อบ้านแม่เพิ่น
โดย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  อ่าแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเกาะ
รับจ้างทั่วไป
โอ้เพิ่นจ้างหยังก็ไปเนาะ
โดย
อาพี่น้องเอ้ย อาโธ่อันนี้ใช้ผู้ผู้ใหญ่กว่าหมู่ในนี่
ผู้นี้โอ้สบายดีเพิ่นเลยลูก้
อันนี้บ่โอ เจ้าชื่อหยังอีหล่ะ
นี่มาสบายดี
ชื่อโมอายุจักปีพุ่นนี่
เก้าปี
เก้า
โดย
อ่ะต่อรองมาพุ่นนั่นบ่
โดย
อ๋อชื่อหยังบักล่ะ
สบายดีเพิ่นลูก
ชื่อแม็กอายุจักปีน่ะ
สบายดี โดย แปดปีลูก
แปดห่วยเลี้ยงกันเลยตัวนี้เก้าปีแปดปีผู้นี้บ่ต่อมา
โดย
ชื่อหยังบักล่ะ
ซื้อหยังลูก
หึ ชื่อมิก แม็กมิก
โดย
เอ่ออายุจักปีผู้นี้
สี่ปีห้าปีปลายน่ะ
ห้าปีปลายอ่าผู้นี่ผู้น้อยสุดเนาะ
โดย โดย
ชื่อหยังอีหล่าเจ้า
ซื้อหยังลูกซื้อไม้วะ
ชื่อไม้โอ
ซื้อไม้จะพูดสิเพิ่นใน้ติลูก
จักปีแล้วนี่
สองปีปลาย
โอเคพี่น้องเอ้ย เอ่อพอแล้วบ่บัดนี้
พอแล้ว
พอแล้วหาคนแล้วเนาะ
โดย
<laughs> บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยหลายแล้วก็บ่ไหวแล้ว
โดย
อ้าเข้าใจความรู้สึกเลย บ่เตียงคนเดียวก็ยังปู้พี่น้องเอ้ยบ่ง่ายเพื่อจะเลี้ยงลูกใหญ่เนาะ
โดย
อันนี้ห้าคน
นี่ลูกถือไว้ลูก่
อาโธ่ อ่านั่งลงนั่งลง
นั่งนี่นั่งนี่ลูกนั่งนี่ดิ
อ่าพี่น้องเอ้ย
นั่งนี่ดิ
อันอันนี้เฮือนเจ้าซะบ่
โดยเฮือน
ป้าอยู่นำกันห้าหกคนนี่ได้
โดย
ป้าโธ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
โดยโดย
มองอยู่หม้องนอน อ่า มีมุ้งดางเดียวนี่นอนนำกันเบิดนี่บ่นี่
สองด่าง
โอ
ค่ะอยู่นอกนี่แม่แม่ด่างหนึ่ง
้ อ๋ออันนี้อ๋ออันนี้นอนอยู่พี่
โดยแม่นอนอยู่นอก
อันเจ้าเจ้านอนอยู่พี่
แม่นอนนอกโดย้
โอ ให้ลูกนอนใน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าๆๆๆนอนนำกันเบิดเลยนี่บ่ได้บ่
บ่ได้
<laughs> หลายโพดบ่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหยังปิดหยังขังเลยนี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีความปลอดภัยเลยแหละนี่ เออ บัดเครื่องของได้ซะเอ้ยขออนุญาตหน่อยเด้อถามหน่อยเด้อ
โดย
บัดเครื่องของบัดแนวแนวมันมีคงมีค่ามันบ่ได้มันบ่เหี่ยบ่เราปะไว้สิ
มันบ่มีหยังมีค่า
บ่มี
<laughs> นอกจากเสื้อผ้าบ่มีหยังมีค่า
เอ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออๆๆๆเนาะสร้างว่าถ้าจั่นว่ามีแนวอันนั้นเก็บไว้มันมันเหี่ย
โดย บ่มีเลย
อืมบัดมาอยู่นี่อยู่อันนี้ดินไผดินเจ้าบ่หรือว่าดิน
ดินแม่แหละ
อืมยังอยู่เพิ่นให้ปลูกอยู่นำแม่
โดยโดยแม่ปันให้อยู่แหม
โอ
ถ้าว่าสิปลูกเรือนปลูกซานมื้อหน้ามื้อนั้นก็อยู่นำเพิ่นนี่แหละ
้ อยู่นำกันนี้อ๋อ
โดย อยู่ใกล้เพิ่น
อาๆๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไร่นาตะกร้าเจ้าน่ะบ่มีบ่
บ่มี
โอ้ อ้อๆๆพี่น้องเอ้ย
อืม
หาเลี้ยงลูกแต่ละวันได้ซะบัดนี้เอื้อย
ก็บางทีก็พ่อมาส่งเงินให้เทื่อละสองสามแสน สามสี่แสนแม่นะ
อ้อๆๆ
ก็แยกซื้อข้าวประมาณสองแสนแล้วก็จ่งไว้จ่งไว้ให้ลูกไปโรงเรียนซื้อกินซื้อยาก
อื ม
ที่ก็กินนำแม่บัดบ่มี
โอ
แล้วบ่าวน้าสาวเพิ่นส่งเพิ่นยื่น
้ อ๋อ
เพิ่นบ่ได้ถิ้ม
ข้าวก็ต้องซื้ออิหยังก็ต้องซื้อแหล้วบ่ได้เฮ็ดบ่มีนาเฮ็ดเนาะ
โดย โดย
อื
นั่งดีนั่งดี
มส่วนตัวเจ้านั่นเจ้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เดะเนาะ
นั่งดี โดย
อา
เลี้ยงลูก
ดูเบิ่งนำลูกนี่บ่
โดย
อ๋อ
ปะไว้นำแม่เพิ่นก็หลายผู้หลายคนหลายหั้นนะลูก
อื
จักเพิ่นสิกินหยังอยากหยัง
ม เออๆๆๆ
เพิ่นก็เลี้ยงเอื้อยกับน้องพิการสองคนก็พอแรงแล้ว
อืมเอื้อยน้องเจ้าพิการอีก
เอื้อยพิการเอื้อยกกข้อยพิการโดยกับน้องชายหล้าพิการทางสมอง
ป๊าโธ่
เอื้อยกกพิการทางขา
ป๊าย่างบ่ได้บ่
ย่างได้ไปได้แต่ว่าบ่ค่อยแข็งแรง
โอ
ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่
้ อาๆๆๆมีแต่แนวเนาะเอื้อยเนาะโอ
โดยมีแต่แน้ว
พี่น้องเอ้ย จักอิหยังจักอิยาอันนี้
อยู่นั่งดีลูกนั่งดีลูกนั่งดีดิ
อืมนั่งจับเทื่ออะไรล่ะ
นั่งดี นั่งดีลูก
อ่ากินอยู่บ่ขนมน่ะ ให้กินให้รู้ๆเด้อนั่งอยู่รู้เด้อ
เด้อนั่งหูเด้อลูกเด้ออย่าดื้อเด้อ
เข้าโรงเรียนเบิดแล้วบ่เอื้อยลูกเต้า
เขาสองคนนี่แหละผู้ใหญ่หั้นออกแล้ว
อืม
ผู้กก
อืมปหยังก็เรียนปหยัง
หั้นเรียน ป.หนึ่งนี่เรียน ป.สอง
โอ้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
มื้อนี้พัก
โอ้เพิ่นพัก
พักเรียนโดย
อาๆๆๆปหนึ่งปสองก็สิจบแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าก็สิเสังภาคเรียนที่สองแล้วสิลงไร่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งดีลูกนั่งดี โดย แล้วนั่งดีนั่งนั่งแบบแม่นั่งมาเด้อนั่งแบบอู้นั่งเออ
ผู้นี้กับผู้นี้นี่ทันได้เข้าเนาะ
โดย
อืม ผู้นี้น้อยๆยิงยิงสองชายสามบ่
โดย
อืม อืม อันอันเอาใหม่ด้วย <laughs> อันละชื่อแนวใดก็ โม่แล้วก็แม็กบ่
โดย
แม็กแล้วก็มิก
โดย
โดยแหละ <laughs> แม็กโม่แม็กมิกแล้วก็
โดย อันเดี๋ยวเอ้ยเฮ็ดให้กูดอก เด้อเด้อ
ไม้ ไม้บ่โอ
ไม่
้
โดยไปเหรอ
โม่แม็กมิกไม้โอ้ชื่อคักขนาด
โดย <laughs>
อ่าผู้ใหญ่หั้นเด้ซะ
ซื้อใหม่
ไม้
โดย
ไม้
โม
โม่
แม็ก
มิก เอ่อแม่นบ่
แม็ก
แม็กมิก
มิกมา
ไม้ <laughs> คัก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 
โดย
เออพี่น้องเอ้ย เออมีแต่ชื่อม่วนๆอืมคองช่ำกันดดอาเพชรอาแงดอาแตดโลดเนาะ
โดย
เห็นเคยเบิ่งอยู่บ่เคยเบิ่งบ่เคยเห็นอยู่บ่เออแล้วหัวแสดงว่าเคยเห็นเด้นี่
<laughs> เฮ็ดดิลูก
พี่น้องเอ้ย
นั่งดิมานั่งดิลูก นั่งดีเด้อ
<laughs> อันนั้นยังมีสามคนหนึ่งอันน่ะ <laughs> อันนี้ห้าคนป๊าโธ่
โดยหาคน
พี่น้องเอ้ย อืมเฮือนซานอันนี้มันก็ปลุกตะหึงแล้วบ่เอ่ย
หลายปีแล้วปุ๊บ
อื ม
เกือบสิบปีแล้วบ่เตียงไง
อือๆโอ้โธ่
สิบปีได้แล้ว
พี่น้องเอ้ย ขังเอาซื่อๆอันนี้ก็นะเนาะ อืม
ให้นั่ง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 
สังกะสีนี่ก็เอาสังกะสีเก่าซะบ่มาเฮ็ด
หลังกะสีเก่า
โอ้ อาๆพี่น้องเอ้ยพอเห็นมันจ่องป่องจ่องแป้ง
<laughs>
เออ
ฝนตกบ่มีหม้องอยู่พาลูกนั่งบ่ได้นอน
อื ม
ฝนเซาตกแล้วจั่งพาลูกนอน
โดยอันขออนุญาตเด้อเอ้ยอันเจ้ามีพี่น้องจักคนเกาะ
โดย มีพี่น้องหกคน
หกคน
โดย
โอ้บัดไผผู้ใดอยู่นำแม่แท้ลูกหล้าบ่หรือว่าจั่งใด
ลูกหลาผู้พิการนะกับเอื้อยผู้กกเด้พิการเด้นั่งดีลูกนั่งดีมา
อ๋อ บัดผู้สิได้อยู่นำเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงเพิ่นซ้ำหั้นน่ะเนาะ
นั่งดี บ่โดยโดย
ได้ไป <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ
นั่งดีติหมอ
น้ำในมีหยังพื้นไผก็ใช้นำเพิ่นนี่เด้อนี่เนาะ
เสร็จแล้ว โดยน้ำก็ใส่น้ำเพิ่นนั่งดีนั่งดีลูก
อื ม
อ่ะ
พี่น้องเอ้ยอืม
นั่งดี
อันนี้ก็หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหม้องครัวเลา
นั่ง โดย
อา
นั่งนี่แม่
อืมแถวนี้เดินกว้างเนาะ
นั่งดีนะ โดย
อ๋อเดินไผซะข้างๆนี่พี่น้องเอ้ย
เดินเพิ่นซื้อไว้เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยพู้น
อืมแพงอยู่บ่เอ้ยถ้าเพิ่นขายส่ำนี้อยู่แถวนี้
แต่กี้แต่ก่อนก็บ่แพงดอก
อ๋อ
ประมาณเจ็ดแปดหมื่นแปดหมื่นน่ะ
สมมุติว่าเอาตอนนี้เลยหั้นน่ะ
ตอนนี้แพง
โอ
แพงหลาย้
บ่ต่ำกว่าสองแสนพู้นเดะนี่เนาะ
โดย
อืม
นั่งดีนั่งดี
อืมพี่น้องเอ้ยแถวนี้ดินกว้างขนาด
โดย
ดินแต่ละอันเรือนแต่ละคนก็โอ้เสาไผซะน่ะ
เสาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นซื้อมา
อื
เมืองนอกเพิ่นซื้อให้เด้แม่ใหญ่
ม
ที่ว่าเพิ่นน่ะ
อือๆๆๆแม่ตู้เพิ่นน่ะบ่
โดยโดย
เพิ่นซื้อให้สิเฮ็ดเรือนใหม่บ่
โดย
โอ
ยังแต่ยังบ่ทันได้มีไม้มีมือบ่เตียงเอ้ย
้ อืมๆมีแต่เสาหั้นแหละ
โดยมีแต่เสา
อ๋อมีแต่เสาซื่อมันก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
โดย
เอาๆพี่น้องเอ้ยสู้ไป
เฮ็ดไหมลูก โดย
มีแต่พ่อผู้เดียวบัดหาเลี้ยง
โดย
ห้าหกคนเนาะมันก็บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยเออลำพังแต่ว่าลูกลำคนก็ยังบ่ง่ายเลยคุมื้อนี้อืมพาลูกพาเต้ากินข้าวกับหยังซุมื้อนี้เอื้อย
โดย นั่งดิหมอ มื้อนี้กินนำแม่แม่เพิ่นเอาของกินมาให้แต่วัด
อืมเอาขึ้นมาแต่วัด
โดยเพิ่นไปเพลแล้วเพิ่นมาแต่วัด
โอ้เพิ่นอันนี้บ่ทางแม่เพิ่นค้ำจังหันค้ำอันนี้บ่โอ
กินนำแม่ โดย คำจังหันคำเพล
้ มีพระจักองค์อยู่ในวัด
ซาวปลายองค์
ซาวปลายองค์พู้
โดย
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย
เทิง เณรน้อยเจ้าน้อยเพิ่นหลายเพิ่นมาเรียนเด้
โอ้อ้อๆๆๆๆอ๋อบัดนี้น่ะป๊าดโตเราต้องลงตลอดบ่ตอนเช้าตอนเพลบ่
แล้วค้ำเพล
อืมค่ำเพล
โดย
อื
แต่ว่าพามาบิณฑบาตเพิ่นใส่บาตรแล้วก็เฮ็ดพาเพลลงแบบนี้
ม อืมตอนเช้าเพิ่นบิณฑบาตเนาะ
โดย
เออตอนเพลนี่แม่นแม่น
โดย
อ่าเฮ็ดพาข้าวลงไป
โดยโดย
เออ ปาโธ่ มื้อแลงนี่มีหยังกินมื้อแลง
มื้อแลงยังบ่ทันมีเลยบ่ทันมีหยังกินเลยมื้อแลง
หือ อื ม ร้านค้าร้านขายก็มีอยู่บ่เอ่ยในบ้าน
มี
ร้านขายพวกลาบซี้นลาบหยังหั้นนะปิ้งไก่ปิ้งกาอ๋อมีอยู่เนาะ
มี มีโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวก็ลงมาไกลเอาปลากระป๋องลงมา
โดย นั่งดิหมอ
อ่าส่งแล้วบ่ได้เอาไปสั่งมาฝากเลยมื้อนี้ อ้าย เดี๋ยวสิไปเอาปลากระป๋องอยู่รถพู้นแหละให้
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เอาอันน่ะขนมกับนมอีหล่ะ
อันนั้นขนม ผู้บายเพิ่นติลูก
อ่าโดย
ใจร้ายเด้อล่ะไปทุจ้าเพิ่นเด้อลูก
ให้พอได้กินก่อน
โดยทุจ้า
<laughs> คือจ้าโอ้
โดย
อ่าคือ เป็นตาแพงแท้แล้วทันได้เข้าโรงเรียนบ่
ยังบ่ทีลูกยัง
อื
โดยมา
มเพิ่งบ่ได้เจ้าสิเข้า บ่ละ
คือบ่ได้สิเข้าบ่เตียงทางบ่ได้สิเข้า
ฮะ เพิ่งบ่ได้เจ้าสิเข้า
ตอบบ่บ่อย เดี๋ยวจบไปเถอะ ถึงบ่ได้
<laughs>
คือบ่ได้สิเข้าโรงเรียนบ่เตียงถามลูก
อ่า ไกลบ่โรงเรียนอยู่บ้าน
ไกล
พุ่นบ่ทางมาพุ่นบ่
เลยไปหาในทางมาเอาแล้วมาไปทางพุ่นแหละมีซอยเข้าไปอีก
อื ม อืมอันมัธโรงเรียนมัธยมนั่นต่างหากอันนั้นเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ้า
ย่างเพื่อสิฮอด
ย่างไปอีกโอ
โดยหลายลักเติบ
้โธ่ บ่ง่ายระวังรถระวังรางเด้อล่ะ
โดยนำเพิ่นนี่เด้อโดย
ย่างออกหนทาง <laughs> มื้ออื่นนี่ไปบ่มื้ออื่น อืม อืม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  ไปโรงเรียนแต่ละมื้อซื้อกินเบิดมื้อจักพัน พันหนึ่งกินหยังได้พันหนึ่งนี่ล่ะ ขนม อืมก้อนอันนี้บ่พันหนึ่งนี่ยันก้อนเดียวนี่แหละเบิ่ง
โดย
ตามเบิ่ง
นั่งนี่แหละ
อะ อันนี้สองพันพู อ๋อก้อนหนึ่งนี่ได้ พี่น้องเอ้ยอันนี้สองพัน พันหนึ่งมันได้กินแบบได้ฉะละ
ลูกอม
ลูกอมบ่
บ่
โอ้ โหดโพ อันนี้เด้นมเล็กแต่ซอยนี่อันเท่าไหร่นี่อยู่เพิ่นก็สามพันพู อ๋อแต่ก่อนนี่สามพันนี่กล่องใหญ่เนาะ
โดยสามพันกองใหญ่
อันนี้กล่องน้อย อืมเงินก็เฟ้อแฮงพี่น้องบ้านเรา อ่าเบิ่งซั่นสิหาเงินให้อีหล่าน้อยก่อน
นั่งดิลูก นั่งดิบ่เนาะ
พอได้ไปไปซื้อกินอยู่โรงเรียน อ้าว ไผอั่นไผปสองไผปปหนึ่ง
ปหนึ่ง
อันนี้ปหนึ่งบ่
ไปปหนึ่งนั่งดีติลูก
เอาอีหล่าเอาสามพันเด้อ
เอ้ย
เออ อ่า นะหมอละน้อย
พูดจ้าลูก
ปหนึ่งอันนี้ <laughs> เจ้าบ่เอาเจ้าบ่ได้ไปโรงเรียน
เลย <laughs> ไป
<laughs> ไป <laughs> อ่าไปคือกันบ่เจ้าก็ได้
ไปว่าซั่น เลย
อืม
ลาบ่ว่าไปโรงเรียนเออ
อ้า บ่าวบ่มีเงินน้อยซ้ำ <laughs>
นั่งนี่ติบ่
มีเงินน้อยซับเอาอันนี้เอา
เอาเงินนอนทุจ้าไหมลูกเด้อ
อ่าอ่าโดย
ทุจ้า
อ่าพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ตัวไว้ตัวไว้
ยังให้มีเอารถเจ้านั่นเราบ่เอาให้เจ้า
เออเออลูก พอเตียงเอาให้ลูกไปซื้อกิน
อ่า เอาเอาให้ไปซื้อกินอยู่โรงเรียน
โดย
อ่าอันนี้เราบ่าวสิเอาให้แม่เจ้าต่างหาก ไปไปซื้อแนวกินแนวอยากปลาแดกแป้งนัวหั้นแหละ
โดย
อ่าเด้อเด้อเอาเฮาซอยเจ้า
โดยโดย มุกกับใจร้ายเด้อบ่เตียงเด้ออ
พอได้ โดย
ยู่ดีมีแห้งเจ็บจะได้ความไข่มีเด้อบ่เตียงเอ้ย
อ่า โดยสาธุ ซอยกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอได้ชื่อกินชื่อยาก่อนเนาะ
โดย โดย โดย
<sighs> นี่ล่ะเอ้ยเพราะว่า อ่าน้องน้อยนี่เพิ่นไปโรงเรียนแต่ละมื้อก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
โดย
บัตรเซ็งนี่ก็ต้องใช้เงินอีกเด้อนี่เนาะ
โดย
อืม มื้อใดเพิ่นเซ็งนี่นะ
เดือน
หือ
เดือนที่ห้าบ่
อื มบ่เซ็งสิจบนี่แหมเพิ่นเพิ่นก็สิพักแล้วเด้อนี่ สิลงนาแหละบ่ได้พักบ่จุพี่
พัก
ยามดำนาหั้นแหละ
โดยพัก
อืมหั้นแหละจักหน่อยนี่แหละนี่
โดย
เออเพิ่นก็พักแล้ว <laughs> อืมเพราะว่า อ่าอยู่แถวบ้านบ่เตียงเพิ่นก็สิเซ็งเบิดแหละ
โดย
ได้ที่หยังแต่เก่าเจ้า
ได้ที่เท่าไรเพิ่น
เซ็งประเคนที่หนึ่งได้ที่เท่าไหร่
ที่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ดโอ้บ่เอาเด้อบัดนี้เด้อเอาลดลงมาเด้อ ลดลงมาที่สองที่สามก็ได้บ่ได้ที่หนึ่งก็ เลขมันหลายโพด <laughs> บักหล้าได้ได้ที่เท่าไหร่
ที่ใจบอกว่าเตียง โอ้
ว้าวบัดนี้แล้วกัน
โห ที่โอ้โห
อ่า
แม่ครูก็บอก
ฮะ เออเพิ่นก็บอกอยู่แล้วเจ้าได้ที่หยัง
แม่ครูบ่ได้บอก
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วบ่ ที่เท่าไหร่เพิ่นก็บอกแล้วว่า บ่ฮู้บ่ได้เด้น่ะ
<laughs>
เขียนชื่อเจ้าของเป็นแล้ว อืมนั่งทุบเจือแหละ
นั่งดีติลูกนั่งดีติลูกนั่งเออนั่งงามๆลูกเออ
นั่งงามๆเลย เออ
งามๆสินั่งเนี่ยนะ
<laughs> อืมเอากินแม่แกะกินเอาถ้าอยากก็กินโลดแล้วบ่ซื้อมาให้เจ้า
เดี๋ยวเอาให้มา
อืมแกะกิน
กินนมบ่ให้กินนม
ได้กินนมก็แกะเอา
เด้อ
เออแนวกินก็ให้แม่เจ้าพาไปซื้อเด้อบ่แลงเด้อมีหยังก็ไปซื้อเอาอยู่ร้านค้าพู้นแหละ
เด้อ
อ่าแล้วบ่าวก็จวดอ่าเอาปลากระป๋องลงมาเลยมื้อนี้ก็
เด้อ
อ่า
เดี๋ยวกูโอ้ยเบิ่งเบิ่งโทรศัพท์ไปเนี่ย
เบิ่งโทรศัพท์ไปใส่เลย
นะเจ้าขนม
ได้ขนมบ่หรือบ่
แม่เบิ่งโทรศัพท์เฮา
นี่เหรอ
<laughs>
กินลูกแกกินนะ
อืม ฝนตกแรงอยู่บ่บางหนึ่งนี่เอ้ยแถวนี้
แห้งแต่ว่าบ่ค่อยถึง
เอาไว้แล้วใจ
อ๋อคือว่าลงผ่านมาเห็นอันน่ะหลังคาปั๊มน้ำมันบ่ไปเลยแม่นบ่ป๊อโธ่พี่น้องเอ้ย
ลมหลายกว่าบ่เตียง โดย
อ่าหนักหน่วงทะนวงใน
แกได้บ่แม่แกให้
อืมแรงอยู่พอสมควร
แต่ตกบ่แห้งตกเอิ้นตกแห้งแต่ก็บ่ค่อยถึง
อืม อืม อือฮึ แซ่บบ่ล่ะ
อืม เจาะได้บ่เจาะให้มา
<laughs> เออ ปลากระป๋องเดี๋ยวไปแนะแบ่งนำแม่ตู้เจ้าหั้นแหละ
โดย
อา เพิ่นเอาลงไว้หลายลังเติบพี่น้องเอ้ย
โดย
อา เงินสามพันนี่ซื้อกินได้จักมื้อโรงเรียน
จักมื้อบอกบ่เตียงไว้
คิดว่า สามมื้อฟูโอ้โธ่
<laughs> สามมื้อ
เกือบเดือนอ่าโธ่มื้อละพันว่าซั่น
โดยมื้อละพัน
มากินข้าวอยู่เรือนเนาะ
โดย
แล้วก็ย่างไปอีกก็สิบ่
บอกว่าเตียงมื้อน่ะโดยเอาออกก่อนติเด้อ
อ๋ออ้อๆๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่โรงเรียนบ้านนอกบ้านนาเรานี่ส่วนหลายมีแต่อ่ามากินข้าวอยู่เรือนแล้วก็ไปเรียนต่อตอนตอนบ่ายเนาะบ่ได้กินข้าวอยู่โรงเรียนเลย
โดย บ่
อืมแซ่บบ่แซ่บบ่ล่ะ
โดยแม่น
ตะ
เออแซ่บ
แซ่บโดยเบิ่งดู
เลย
<laughs> อาอาๆๆๆอาโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อก็บ่ได้อยู่นำเนาะไปเฮ็ดเวียกหาเงินอืมจักหน่อยดำไร่ดำนานี่ก็อ่านำหมู่นี้เพิ่นก็จ้างอยู่บ่นี่
โดย เพิ่นจ้าง
อืมวันเท่าใดอยู่พี่
วันห้าสิบ
ยังห้าสิบอยู่
โดย
อ๋อแถวบ้านนี่เจ็ดแปดสิบเลย
โดย
โอ้อ้อๆๆๆไปนี่ก็เฮ็ดได้ได้สมมุติว่าเจ้าได้สิไปนี่ไปนำกันบ่นี่
ไปนำกันเบิด
ป๋อลูมไปเลย
โดย
<laughs> เฮ็ดได้อยู่บ่เจ้าโลกาได้บ่ได้เออได้จักมัดมื้อหนึ่ง
หมดเลย
ได้มัดเดียวโอ้ยเพิ่นจ้างมัดเท่าใดอยู่พี่
มาคุยก็ดู มาคุยก็ดูก็อะไร
เพิ่นจ้างมัด มัดละพัน
มัดละพันพอดีได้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 พันหนึ่งพอดีจุ๊บแต่ขนมถุงเดียว
โดย นั่งนี่ลูก
<laughs> โอ้ยเนาะเอ้อครับมันอยู่ใกล้นังละบ่าวสิลงมาเอาเป็นลกก้าช่วยละบ่าวอยู่นาผู้ได้ก็จะดอกพันหนึ่ง
นั่งดีๆบ่
<laughs> ไปซะแล้วเฮาอันน่ะขอตัวกลับป้าเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
มันค่ำมันมืดแล้วเพื่อสิฮอดบ้านไกลเติบพอสมควรเนาะ
โดย โดย
มื้อนี้ก็ได้เอาปลากระป๋องมาไว้
โดย
ให้อ่าแม่เพิ่นพี่น้องก็เลยมาแวะหาเอื้อยเพิ่น
โดย
ปาโธ่มื้อหน้ามื้อในเพิ่นแล้วถ้าได้มีโอกาสมาสิแวะมายามเด้อ
นั่งนี่ลูกโดยโดยโดย
อ่า <laughs> เดี๋ยวบ่าวกลับก่อนเด้ออีหล่าบักหล่าเด้อโดยสบายด
โดยขอบคุณขอบใจหลายเพิ่นน่ะ โดยสีบายด
เนาะ
ี
อ่าไปพี่น้องบัดนี้ผู้กินอย่างเดียวเลย
ไป <laughs>
โอ้มาเอาไม้มาให้เฮาหน่อยเอ้ย
โดยโดย
เออโดย <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะอ่าก็พอได้สอบถามทั้งเรื่องราวแล้วก็อ่าบ่มีหยังว่าซั่นแล้วก็อยู่ในดินแม่ยังพอได้แต่ว่าอยู่ในดินมูลดินมั่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็เฮือนเป็นเฮือนแม่แม่ก็เลี้ยงลูกพิการสองคนหรือว่าเอื้อยน้องเราหั้นแหละพิการเบิดเลยอ่าพี่น้องเอ้ยเฮือนก็หลังใหญ่อยู่เฮือนแม่ก็เป็นละเฮือนบ้านไม้อ่าก็ถือว่าหลายปีแล้วแหละเบิ่งนี่เนาะสังกะสีก็จนเข้าสนิมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่นี่ดินแม่แล้วก็แบ่งให้อยู่อ่ามีแต่ดินแต่เดินนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ให้นาตะกร้าน่ะบ่มีเนาะแล้วก็หาเช้ากินค่ำรับจ้างรับบายไปวันๆข้าวน้ำซ้ำปลาก็เฮือนหลังนี้ก็ปลูกได้ อ่าสิบปีละเราว่าประมาณสิบปีแล้ว อยู่กับผัวเราพี่น้องไอ้ผัวไปหารับจ้างรับบาย ทั่วไปเนาะ เป็นไผจ้างหยังก็ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเลย อ่า เอาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เจ้าให้มาส่ำใด ก็ขอให้ไหลกลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่าให้มาพาน มารให้อย่าให้มาเบียดเนาะขี้เกียจจังไรก็อย่าให้มาใกล้แต่เจ้าเด้อ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะ เอาพอเตียงขอตัวลาไปก่อนวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเดินทางกลับบ้านกลับช่องก่อนเพื่อสิฮอดแขวงสะหวันนะเขตทีนี้ก็อยู่แขวง สาละวันเนาะ อ่าพอเตียงเอาปลากระป๋องมาให้ อ่า ทางแม่ป้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นสั่ง มาไว้ให้ทางแม่เพิ่นลงไปบินอ่าบ่แม่นบิณฑบาตลงไปจังจังหันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนเช้านี่เพิ่น มีพระมาบิณฑบาตแล้วก็ ทางแม่เพิ่นนี่ อ่าอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะเพิ่นลงค่ำจังหัน อ่าจันเพลนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นบัดนี้พระน่ะมีชาวโกงว่าซั่นอยู่ในวัดนะ อ่าเพิ่นก็เลยอยากทำบุญนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะ ก็เลยเอามาให้เพิ่นแปดลัง แปดแก๊สนั่นแหละก็แปดร้อยกระป๋องเนาะลังหนึ่งมี อ่าหนึ่งร้อยกระป๋องพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ขอบบุญขอบคุณทาง อ่าแม่ตู้อ่า แดงหลายๆเนาะ จะได้ช่วยอุดหนุนบ่เตียงดันด้นมาฮอดพี่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ อ่าโตเป็นครั้งแรกที่ได้มาฮอดแขวงสาละวันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บ้านละครศรีเมืองนครเพ็งพี่น้องเอ้ยแขวงสาละวันเนาะ ไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้สี่โมงปลายแล้วพี่น้องสี่โมงครึ่งแล้ว เพื่อมาฮอดบ้านก็พุ่นแหละเนาะ อ่าแปดเก้าโมงแลงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเพื่อจุกุทุกคนพี่น้อง